ตำนานปอบผีฟ้า เป็นความเชื่อพื้นบ้านที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยลาวและภาคอีสานของไทย โดยมีลักษณะที่ซับซ้อนและแตกต่างจากผีปอบทั่วไป ผีฟ้าหรือผีแถน เดิมที่ถูกนับถือว่าเป็นเทพหรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟ้า มีหน้าที่ควบคุมฟ้าฝนและดลบันดาลสิ่งต่างๆ ให้แก่ผู้คน คล้ายกับเทวดาหรือผีบรรพบุรุษชั้นสูง ผีฟ้ามีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมฟ้อนผีฟ้าหรือลำผีฟ้า ซึ่งเป็นการเชิญวิญญาณมาเข้าสิงร่างคนทรง หรือหมอผีฟ้า เพื่อทำหน้าที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บที่วิทยาศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถอธิบายได้ หรือเชื่อว่าเกิดจากการกระทำคุณไสย ตามความเชื่อผู้ที่เป็นคนทรงหรือผีฟ้าจะมีข้อขลำหรือข้อห้ามทางสังคมและจารีตประเพณีหลายอย่าง เช่น ห้ามกินของเหลือเดน ห้ามลอดราวตากผ้า หากผู้ใดฝ่าฝืนข้อห้ามเหล่านี้ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะกลายเป็นปอบผีฟ้า ซึ่งเป็นวิญญาณร้ายที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนแทน ปอบผีฟ้าแตกต่างจากผีปอบ ตรงที่มีที่มาจากการละเมิดข้อห้ามทางพิธีกรรม และมักถูกมองว่าเป็นทายาทผู้ถูกเลือกที่ต้องสืบทอดการเป็นร่างทรงต่อไป ในขณะที่ผีปอบทั่วไปมักเกิดจากผู้ที่เล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วควบคุมวิชาไม่ได้ ปอบผีฟ้าจึงเป็นส่วนผสมของความเชื่อทางศาสนาพื้นบ้านที่นับถือผี และระบบการควบคุมทางสังคมในภาคอีสาน สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างมนุษย์ เทพ และวิญญาณในวัฒนธรรมท้องถิ่น ดังเรื่องที่จะเล่ามาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว คือยายทองใบ และตาบุญเหลือสองสามีภรรยาเป็นหนึ่งครัวเรือน ผู้ที่หนีสงครามจากฝั่งลาวและรอดชีวิตข้ามมายังฝั่งไทย โดยการเอาเถาวัลย์มาผูกกับไม้ไผ่ใหญ่ สามท่อนลอยน้ำข้ามโขงมากับชาวบ้านอีก ยี่สิบ กว่าคน ช่วงนั้นเกิดสงครามคอมมิวนิสต์ ยายทองใบกับตาบุญเหลือผู้ที่เป็นสามีได้ข้ามมาสร้างรกรากที่ฝั่งไทย ในขณะที่กำลังจะข้ามถึงแผ่นดินไทยแล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด แพไม้ไผ่ก็เกิดแตกออกเพราะแรงของน้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกรากในช่วงฤดูนั้น ยายทองใบได้จมหายไปกับน้ำ ส่วนตาบุญเหลือผู้ที่เป็นสามีได้เห็นภรรยาจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา ก็รีบมุดน้ำหายายทองใบ เพราะยายทองใบว่ายน้ำไม่เป็น ตาบุญเหลือมุดหาตั้งนานก็ไม่เห็นร่างของยายทองใบ จนกระทั่งชาวบ้าน ผู้ที่มาด้วยกันก็พากันช่วยมุดหาร่างยายทองใบ จนได้ไปเจอร่างยายทองใบจมติดหินอยู่ใต้น้ำ เมื่อตาบุญเหลือและชาวบ้านได้นำร่างของยายทองใบขึ้นมาจากน้ำและทำการปฐมพยาบาล แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ายายทองใบไม่หายใจแล้ว ตาบุญเหลือก็ได้แต่ร้องไห้อย่างน่าสงสาร ชาวบ้านจึงพากันปลอบใจและบอกตาบุญเหลือว่าให้ทำใจ จากนั้นตาบุญเหลือและชาวบ้านก็จะนำร่างยายทองใบไปฝัง เมื่อตาบุญเหลือและชาวบ้านขุดหลุมเสร็จกำลังจะนำร่างลงไปฝัง ยายทองใบก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมา และพูดกับทุกคนว่า พวกมึงเป็นไผ